สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับ BP DIY นะครับ วันนี้อยู่กับ Ninja400 นะครับผม
It sound right, boy. It sound right, boy.
ล้อมวงนะครับ วันนี้ อุปกรณ์ที่เราจะใส่ก็ตามคลิปเลยนะครับ ตามชื่อคลิปเลย เป็นตัวบังสเตอร์แต่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวการติดตั้งนะครับผมลงบน Ninja400 นะครับ นี่นะครับผมภายในกล่องก็จะมี ตัวครอบสเตอร์หน้านะครับ เป็นสีดำนะครับผม แล้วก็จะมีตัวบังโซ่ เป็นสีดำเช่นกันนะครับ เป็นสีดำแล้วก็ชิ้นงานเป็น CNC มานะครับ แล้วก็มีชิ้นที่เป็นกระจกเพื่อโชว์สเตอร์หน้านะครับ ตอนที่มันหมุนจะคล้ายๆแบบสไตล์เหมือนฝาครอบเครื่องดูคติของแต่งนะครับ ที่ว่าเป็นขัดแห้งก็จะเห็นมันหมุนอยู่ตรงนี้ รุ่นนี้ปกติมีสีอะไรบ้างครับ
มีสีเงินครับผมสีแดงแล้วก็สีทองครับ
เดี๋ยวเรามาดูว่าต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างในการติดตั้งหนึ่งเลยหกเหลี่ยมตัว L นะครับ ตัว L หกเหลี่ยม แล้วก็2เป็นประแจ หรือว่าเป็นบล็อกพวกนี้ก็ได้เบอร์8สำหรับรถรุ่นนี้นะครับ เบอร์8หกเหลี่ยมใช้แค่นี้แล้วก็กับพระเอกของเราก็คือตัวบังสเตอร์หน้านะครับ ถือว่าสวยมากเป็นแบบกระจกใสด้วย โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีการติดตั้งนะครับ ในช่วงต่อไป ครับผมเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวรถนะครับสำหรับ Ninja400 นะครับ ที่เราจะมาเปลี่ยนคือชิ้นนี้ เป็นการบังสเตอร์หน้านะครับ บังพวกบังโคลนบังฝุ่นบังน้ำนะครับ แต่ว่าตัวที่เราจะเปลี่ยนเนี่ย มันเป็นกระจกใสแบบนี้ มันก็จะเห็นตัวสเตอร์หมุนไปด้วยตอนที่ขับขี่นะครับผมแล้วก็เสริมลุคให้ดู สปอร์ตมากขึ้นนะครับ น็อตที่เราจะต้องถอดออกนะครับ มีตัวนี้เป็นหกเหลี่ยม1ตัวนะครับ แล้วก็ เป็นหัวน็อต อีก2ตัวก็คือจุดนี้1นะครับ แล้วก็จุดข้างล่างตรงนี้อีก1ตัว ก็จะเป็น1 2แล้วก็3นะครับ ตรงนี้ ไปเดี๋ยวเราให้ช่างเจเขาทำให้นะครับ ลุยครับช่าง ขั้นตอนนี้ต้องงัดเกียร์ขึ้นด้วยนะครับ เพื่อช่วยหลบนะครับ เพราะว่าตัวเกียร์โยงเนี่ยมันบังหัวน็อตอยู่ ต่อมาตัวถัดไปข้างบนนะครับ ระหว่างนี้ก็ต้องเอามือจับตัวบังสเตอร์ไว้ด้วยนะครับกันมันร่วง นี่ ออกแล้ว3ตัวที่เราบอกไว้1 2และข้างล่าง3นะครับเราก็ดึงออกตรงๆได้เลย นี่นะครับออกมาแล้วโอ้โหนี่นะครับก็คือคราบโคลนนะครับคราบไคลคราบโคลน
น่าจะล้างก่อนด้วยนะ
เดี๋ยวก่อนที่เราใส่ตัวใหม่เข้าไปเดี๋ยวเราทำความสะอาดตรงนี้สักครู่นะครับผมเดี๋ยวฉากต่อไปเนี่ยก็จะทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ1 2 3นี่นะครับผม
Oh my God!
เราล้างกันรวดเร็วครับแค่วิเดียวตรงนี้ก็ดูสะอาดขึ้นนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาถอดน็อตตัวนี้นะครับ ตรงนี้เลย เพื่อนๆถอดตามได้เลยสำหรับคนที่จะดูวิดีโอนี้เป็นวิธีการติดตั้งนะครับ นี่อันนี้ผมคลายน็อตไว้แล้วนะครับผมไม่ได้เทพอะไรครับ
อ๋อตกใจ
ค <laughs> ลายน็อตไปแล้ว
นึกว่าแค่มือก็สามารถ
ระดับ
<laughs> แล้วต่อมานะครับก็คือเราจะมากลับด้านตัวเกียร์ตรงนี้นะครับ โดยการคลายน็อตตรงนี้ออกมา
ทำไมถึงต้อง
เพราะว่ามันติดที่ครอบสเตอร์ครับเดิมๆลักษณะเดิมๆเนี่ยมันติดเราเลยต้องถอดตัวนี้ออกมาแบบนี้แล้วก็กลับด้านนี่กลับด้านแล้วใส่กลับเข้าไป
อ้าวใส่ไม่ได้
อ้าวใส่ไม่ได้
ได้ มันจะมีมุมมันจะมีองศามันอยู่ <laughs> นี่ตรงนี้ก็จะโล่งขึ้นเดี๋ยวเราเอามาทาบดู นี่ทีนี้ก็จะไม่ติดอะไรแล้ว คันเกียร์ก็ไม่ติด เห็นไหม
ติดอะไรไหมครับ
ติดอะไรไหมครับเสีย
ผมไม่ติดครับ
อ๋อโอเค มาครับต่อไปวิธีการติดตั้ง
เราก็จะใส่ตัวที่ครอบสเตอร์ก่อน
ใช่แต่ในชุดเนี่ยมันจะมีบูทกับตัวน็อตมาให้นี่ ลักษณะนี้เราก็จะทำการร้อยน็อตเข้าไปก่อน ร้อยน็อตแล้วก็ใส่บูทนะครับ
ไปครับ
แล้วก็มาติดตั้ง ช่างบอกว่า ติดตั้งน็อตตัวล่างก่อน
เพราะว่าตอนใส่มันจะใส่ยาก อ๋อผมเบี้ยว โอเค
ต่อมาเป็นบูทแล้วก็น็อตตัวบน
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ ใส่บูทแล้วน็อตตัวบนนะครับผม จับให้จับให้ขอบคุณครับ นี่ แล้วก็ใส่เข้ารูเดิม
โอเคครับ
เฮ้ย
สวยเลย
ต่อจากการนี้ครับ
นี่ไม่ต้องแน่นมาก ถัดมาเป็นตัวนี้นะครับ นี่เป็นตัวบังโซ่ตรงนี้เป็นกาดบังโซ่นิดนึงนะครับ
เอาเดิมมา
ตัวนี้นะครับในชุดเนี่ยจะมีน็อตมาให้ ก็คือตัวนี้1ตัว เป็นน็อตนี้1ตัว สำหรับใส่ไปตำแหน่งนี้นะครับที่ผมบอกให้ถอดมาตะกี้ สำหรับใส่ไปตรงนี้เลย ลุยครับช่างนี่นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ นี่น็อต2ตัว ใส่ไป สวยเลย อย่างจ้าบอ่ะ
อย่างจ้าบ
อันนี้สั่งมาจากช็อปออนไลน์นะครับ พวกแอปหรือว่าเว็บ เป็นช้อปปิ้งออนไลน์ทั่วไปพวก Lazada Shopee อย่างเงี้ยครับ ราคาเต็มนะครับอยู่ประมาณ 2,200 นะครับ เพื่อนๆก็ไปหาซื้อได้นะครับ พิมพ์ไปว่า บังโซ่นะครับ บังสเตอร์ พิมพ์ไปว่าบังสเตอร์นินจา400นะครับผม ของยี่ห้อนี้เลย ฟาเกียครับ นี่ ฟาเกีย เป็นโลโก้นี้ นี่ search ได้เลยครับ fakie นะครับ นี่ครับผมหลังจากใส่ไปเรียบร้อยเดี๋ยวเรา ก็คือเราขันน็อตเนี่ยไม่ได้แน่นมากแล้วเดี๋ยวเรามาย้ำทุกจุดให้แน่นอีกทีนึงนะครับ ครับผม หน้าตามันก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับการติดตั้งถ้าเพื่อนๆสงสัยขั้นตอนไหนนะครับสามารถสอบถามได้นะครับในคอมเมนต์เลยแล้วก็ ถ้าเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับเราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
EP หน้านะครับบอกเลย Ninja 400 นะครับมีของแต่งมาอีกแล้วไปเจอกัน EP หน้าเลยครับผม
หกเหลี่ยม
หกเหลี่ยม
หายแม่งทุกอย่าง
ไปอยู่ไหน
นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
โอ้โห
ขายอยู่
ก็หากันไป